ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับผมแล้วก็เกมมา That's Not My Neighbor เนาะก็คือแบบนั้นนี่ไม่ใช่เพื่อนบ้านของฉันอะไรประมาณนั้น ก็คือมันจะไม่ให้เราจับพวกแบบ doppelganger ที่ปลอมตัวเข้ามาเป็นคนที่จะมาเข้ามาจัดการคนในองค์กรหรือว่าคนในตึกในบริษัทเราฮะเราก็จะเป็นรับหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่คอยคัดกรองนะ คือ ก็ มาจับผิดทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นรูปร่างลักษณะหรือว่าพวกแบบ จุดประสงค์ต่างๆที่เข้ามานะตรวจสอบ แบบตรวจเขาเรียกว่าไงนะ จับผิดอ่ะ <laughs> เอานะคือการคอยคัดกรองแล้วกันนะเพื่อให้คนของเราปลอดภัยนั่นเองฮะ คือซึ่งเราก็มีหน้าที่สำคัญเนาะ อ๋อสวัสดีขอแนะนำแล้วฉันเป็นคนจำกัดนะไอ้กำจัดที่อะไรนะจำกัดพวกปีศาจพวกนั้นเนี่ยนะนายก็จะคอยคัดกรองพวกปีศาจพวกนั้นดีๆเพื่อไม่ให้เข้าไปกับคนในครอบครัวเอ้ยกับคนในตึกนะอันนี้ก็จะเป็นรายชื่อของวันนี้จริงๆมันไม่พูดอย่างนั้นหรอกกูมั่ว อันนี้ก็จะเป็นรายชื่อของคนที่จะมี list รายชื่อในการเข้า มาใช้งานในวันนี้เนาะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่มี list รายชื่อหรือต่อให้มี list รายชื่อเราก็ต้องเช็คดีๆนะครับว่าเขาเป็นพวก doppelganger หรือเปล่าเนี่ย สวัสดีน้องชายนี่เนี่ยฉันจะมาทำธุระนะพอดีฉันมี list รายชื่ออยู่น้องชาย แต่ว่า ตอนทำไมพี่ชายตาพี่ชายมันดูแปลกๆเลยพี่ชายแบบล็อกแรกล็อกแรกเหมือนพี่ชายเหมือน พี่เพิ่งใช้ม้าส้มมาหรือเปล่าเนี่ยพี่ชาย โอ้โหดูตาแบบพี่แกแบบล็อกแรก แต่ว่า พี่แกมี list รายชื่อ <laughs> แต่แน่เห็นไหมพี่แกมี list รายชื่อนะเว้ยตาตรงตาพี่แกเดี๋ยวดูล็อกแรกอยู่เลย เช็คครับเราต้องเช็คทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นพวก ID card เช็คชื่อ ใบขออนุญาตเข้านั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยต้องเช็คแบบให้แน่ใจนะ <laughs> แต่ว่า ผมยังต้องเช็คด้วยเหรอแค่ตามันก็ไม่ใช่แล้วอ่ะ เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้โอ้ แบบ รูปร่างหน้าตาพี่ชายไม่ตรงอ่ะพี่ชายไม่ตรงกับคนในบัตรเลยอ่ะ ติ๊กซะเลยว่ายังไงล่ะพี่เพิ่งดูมาส่งเมื่อวานเองนะที่พี่แหมพี่มองซ้ายมองขวาเพราะพี่ดูดกันมา5ตัวเฉยๆนะช่วงนี้เขาปรับแล้วนี่แหมไม่ใช่5ตัวแล้วตึงตัวก็ผิดกฎหมายใช่ไหมล่ะแหมมันก็ต้องธรรมดาที่ต้องแบบล็อกแรกมองซ้ายมองขวาบ้างเป็นธรรมดานะ โอเคพี่ชายเดี๋ยวผม รอตรงนี้แล้วหนูผมกดจัดการเลยแป๊บนึงนะไป มาส้มน่าจะออกฤทธิ์แรงจัดเลยตาพี่แกได้ล็อกแรกล็อกแรกไป3 3 2 1ปรึง อันนี้ก็จะเป็นแบบกดโทรหานะ ห้องแบบกำจัดโอ้ว่าไงน้องชายมีอะไรให้พี่ช่วยนะ พี่ช่วยมาดูคนดูดหมาส้มกันได้ไหมนะครับพี่พอดีว่ามีเรื่องนะพี่ โอ้โห สุดยอดเลยน้องชายเดี๋ยวพี่จะออกจากการหมาส้มนะ พอดีว่าแหมมันเกินมาเม็ดหนึ่งนะเฮ้ย พี่แกน่าจะเอาไปจัด กำจัดแบบไหนไม่รู้ละ มาคนต่อไปเชิญครับ คุณยังต้องเช็คอีกไหมเนี่ย กูยังต้องเช็คอีกไหมโอ้โห สวัสดีครับเจ๊ แหมแล้วเสียงพี่แกก็แบบเจ๊แกก็แบบ นะ ติ๊กไปเลยได้ไหมเนี่ย อะไรก็ไม่มีสักอย่างรูปร่างหน้าตาไม่ตรงติ๊กติ๊กติ๊กกระบ้าหมดเลยปึ้ง ไปเจ๊โอ้โห นี่ฉันทำไมคะ นี่พอดีว่า ฉันเนี่ยไปเพิ่งไปศัลยกรรมหน้าใหม่มาใหม่มันก็ธรรมดาเลยจะสวยขึ้นใช่ไหมล่ะ ใครกลัวรู้นี่ปิดคลิปตอนนี้ได้เลยนะเนี่ยจริงๆเนี่ย โอ้โห เจ๊แก่ก็ไม่มีรายชื่อซะด้วยไม่มีอะไรสักอย่างเลยไป นี่ 3 3 2 1เฮ้ย 3 3 1 2 3 3 2 1ซะได้ สวัสดีครับพี่มีคนศัลยกรรมหน้าพี่มาดูหน่อยโอ้ได้เดี๋ยวพี่ชายไปดูนะพี่ชายกินข้าวไปดึกได้ไปเนี่ย โอ้เป็นการศัลยกรรมหน้าที่น่าจะแหมเกาหลีก็น่าจะผิดพลาดแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะพาเขาไปศัลยกรรมหน้าไปเองนะ โอเคน้องชายสวัสดี โอเค เจอนี่เจอแบบซ้อนๆแบบหลายตัวมากเลยสวัสดีครับลุงสวัสดีครับไอ้หนู ทำไมลุงเสียงรอจัง สวัสดีครับหนู เอ้ย นี่เป็นป้านี่วะ นี่เป็นป้านี่วะ สวัสดีครับป้า เช็คให้หมดนะ เอ็นป้าแกก็ตรงกับ ID card นั่นแหละ ก็ตรงนะ กลอเลีย เจ๊กลอเลียแกแบบ ถ้าปล่อยเจ๊แกไปเจ๊แกจะดุไหมเนี่ย เช็คให้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็น เช็ค ID card พวกแบบทุกสิ่งทุกอย่างเงี้ย ไม่ปล่อยเจ๊แกไปเนี่ยเจ๊แกจะด่าไปเนี่ย แต่ว่าอะตรง ID ตรงรูปร่างหน้าตาตรง มีใบขออนุญาตพร้อมแต่ว่าไม่มี list รายชื่อในวันนี้นะครับเจ๊ ไม่เป็นไรเลยผมจะปล่อยเจ๊ไปขอบคุณนะคะ แหม พ่อหนุ่มนี่มันรูปหล่อจริงๆเลยนะปากหวานไปเลยเจ๊ไป เจอกันคืนนี้นะครับเจ๊แหม คนต่อไปเชิญครับ โอ้สวัสดีครับเอ้านี่ไงโอ้สวัสดีพ่อหนุ่มน้อย เฮ้ยพี่แกนี่ใช่เลยนะเนี่ยนี่ไง อ๋อ มีชื่อบัตรตรงหน้าตาตรงทุกอย่างนี่กูเห็นแค่นี้กูว่าตรงแล้วเนี่ย หนวดเคราเยิ้มเฟิ้มหล่อ มียิ้มให้ด้วย อ่ะ ไป ตรงทุกอย่างรูปร่างหน้าตาไอดีมีคำขอเข้ามีอะไรพร้อมเรียบร้อยขอบใจนะพ่อดุม ไปแล้ว คนต่อไปเชิญครับ สวัสดีค่ะ โอ้เดี๋ยวนะ แล้วทำไมสีตามันคนละสีแบบนั้นนะ ไม่มี list รายชื่อด้วยมีบัตรมี แต่ว่าใบอะไรพวกนี้มัน <laughs> บัตรคือดูแล้วมันไม่ตรงอ่ะคุณรูปร่างคุณไม่ตรงอ่ะ สีตาไม่ใช่สีตามันไม่ได้อะรูปร่างไม่ตรงอ่ะ เช็คได้ไหมเนี่ยดูดิ ตาเขาก็ปกตินะแต่สีตาเจ๊แก่ตอนนี้คือไม่ตรงนะอีกข้างหนึ่งเขียวอีกข้างหนึ่งดำเนี่ย ผมขอติ๊กให้คุณทุกอย่างผิดปกติหมดเลยนะครับคุณผู้หญิงกูเล่นถูกไหมเนี่ยนี่ติ๊กมันทำไมคะ ดิฉันเพิ่งไปเปลี่ยนคอนแทคเลนส์ใหม่นะคะสีตามันเลยไม่ตรง <laughs> ดูยังไงมันก็ไม่ได้อะ นี่ปล่อยฉันเข้าไปข้างในแล้วนะคะฉันก็มีธุระจริงๆนะคะ ผมก็มีอะไรจะบอกเจ๊เหมือนกันนะ นี่ ธุระของผมละ เฮ้ยเปิดทำไมมาเปิดทำไมในนี้ล่ะคะทำอย่างนี้ฉันไม่ได้นะคะรู้ว่าฉันลูกใครโอ้เจ๊พูดมากจริงๆเลยนะ กดตรงไหนวะเนี่ย ไอ้เหี้ยกูกดโทรศัพท์ไม่ได้เอ้ากดโทรศัพท์ไม่ได้ เฮ้ยปล่อยฉันออกมาแล้วค่ะโอ้นี่ก็บ่นจริงๆ3 3 1 2 let's go ไปติดต่อพี่ จัดการ ให้มันจัดการหน่อยสิคือพี่แกสีตาไม่ตรงอ่ะโอ้สวัสดีครับลูกชายเอาพี่ครับเจอคนสีตาไม่ตรงเอาครับพี่เดี๋ยวเขาอาจจะสั่งคอนแทคเลนส์ก็ได้ครับป่าพี่ไปดูเองดิสวยซะด้วยนะเนี่ยพี่โอ้ลูกชายเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่เจอที่เขาปล่อยนะสวยน่ารักขนาดเดี๋ยวพี่จะไปดูเองนะ โอ้สวัสดีครับลูกชายเยี่ยมมากเลยเดี๋ยวพี่จะไปเช็คตาน้องเขาก่อนนะพี่ขอเวลา2 ชั่วโมงน้องชายอย่าเพิ่งเรียกพี่ได้ไหมอ่ะเฮ้ย
Wow.
เคยคดีแล้วเลิกกันนะ พี่แกไปเช็คยังไงวะเนี่ย คนต่อไปเชิญครับ อ๋อสวัสดีค่ะดิฉันเองค่ะเป็นตัวจริงนะคะมันเป็นตัวปลอม โอ้ใช่เหรอเนี่ย คือ <laughs> ตาไม่คนละสีอีกแล้วแต่ว่าเมื่อกี้ข้างหนึ่งข้างซ้ายข้างขวาปะ ผมไม่ต้องเช็คอะไรแล้วไม่น่าจะต้องเช็คอะไรแล้วดูดิ สภาพ เอาไงดีเจ๊ กูจะโดนบ่นโดนด่าอีกวะเนี่ย ไป แอด แอด 3 3 1 2 let's go ตรึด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 โอ้สวัสดีครับพี่ชายผมเจอคนสีตาไม่ตรงกันอีกแล้วครับพี่ชายเอ้ยอย่าเพิ่งเรียกพี่ได้ไหมพี่บอกแล้วพี่ขอ2 ชั่วโมงแต่คนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับพี่อาจจะสวยกว่าคนเมื่อกี้ด้วยซ้ำไปเนี่ยโอ้โห แหม หวบสองกันนะเนี่ยอ๋อโอเคเดี๋ยวพี่ขอไปกินชาบูก่อนนะแหมมันดีจริงเลยนะแซนด์วิชโชคดีนะ ทุกคนดูจะรำคาญกูปะเนี่ย อ๋อสวัสดีครับน้องชาย สวัสดีครับพี่ชาย เฮ้ย พี่แกจะไปส่งกระบอกขนาดนั้นวะเนี่ย รูปร่างหน้าตา ID จริงๆจริงๆเราก็ต้องจริงๆเราควรต้องไปเช็ค ID ที่เขาชั้นที่พี่แกอยู่ด้วยนะเออจริงๆแล้วอะต้องเช็คต้องโทรแต่ว่ามันจะยุ่งยากเกินไปไหมเนี่ยผมใช้ Sixth Sense ก็ใช้แบบ ความสามารถพิเศษส่วนตัวในการจัดการอะนะ อ่ะโอเคพี่ติ๊กติ๊กติ๊กไปติ๊กไปแต่ว่า พี่แกมีคำขอเข้าแต่พี่แกไม่มี list ในรายชื่อเข้าวันนี้เนาะโอ้ไม่เป็นไรน้องชายพี่รีบกระทันหันไปหน่อยนะวันนี้ลืมสายชาร์จโทรศัพท์ไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้นี่มันคือไอ้ข้างล่างมันคือปากหรือคือเขาวะเนี่ย นั่นเป็นเขาพี่แกหรอมั้งนั่นนี่น่าจะคิดมากไปเองเลยช่วงนี้หลอนน่ะ ช่วงนี้ฉันหลอนน่ะ คนต่อไปเชิญครับ โอ้ดีครับลุง โอ้ดีจ้ะหลานเนาะเอ้ย คนนี้เนี่ยมี list อยู่ในรายชื่อนี่หว่าใช่ปะ นี่ไงลุงแกมี list รายชื่อจริงๆด้วย เช็คทุกอย่างไอดง ID ตรงไหมอยู่ชั้นไหน ไม่แต่ไม่น่าต้องเช็คยากหรอกมั้งนี่เนี่ย พอลุงแกก็ตามครบตามระเบียบนิ้วนะไปกูปล่อยไปกี่คนแล้ววะเนี่ยไอ้เหี้ย คนต่อไปเชิญครับ อ๋อสวัสดีน้องชายฉันเองนะที่มี list อยู่ในรายชื่อนะ ใช่แล้วจำพี่แกได้เลยเนี่ย เพราะว่าแว่นพี่แกนี่มันแตกต่างกับชาวบ้านชาวเมืองเขาเหลือเกินนะแว่นเหลี่ยมๆเนี่ย หน้าเหลี่ยมๆแว่นเหลี่ยมๆเนี่ย ดูแล้วคิ้วมัน ในรูปมันยาวกว่านิดนึงเปล่าวะ กูระแวงกันไปวะเนี่ย อ๋อพี่ชายตรงทุกอย่างเลยเหรอเดี๋ยวผมจะเต๊กให้ทุกอย่างตรงหมดเลยนะพี่ชาย แม่เดี๋ยวพี่ชายเอามาด้วยสัก500นะพี่เดี๋ยวผมจะติ๊กให้หมดเลยพี่เดี๋ยวผมจะปล่อยให้พี่เข้าเลยโอเคปะ ปรึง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 แต่ว่า โอ้คงไม่เป็นไรหรอกนะ ไปไปพี่ผมปล่อยพี่เข้าเลยติ๊กยังไงผมก็ปล่อยพี่เข้าอยู่ดีไป bye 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 กูปล่อยไปกี่คนแล้วเนี่ย เออ เอาโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะไม่มีแล้วนะ แล้วก็คงหมดกันนี้ใครที่อยากให้ผมทำอีกก็ลองเม้นต์มันกันมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะใครก็อยากจะโหลดเกมนี้มาเล่นนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะใครที่อยากให้ผมทำอีกก็ลองเม้นต์บอกกันได้นะครับตอนนี้บ๊ายบายสวัสดีเจอกันครั้งหน้า ฮึบ